สวัสดีพี่น้องชาวสวนถั่วทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องถั่วฝักยาว เป็นหางหนู ฝักตรงก้นตรงตูดมันจะแหลมๆนะครับ นั่นแหละที่เขาเรียกว่าหางหนูนะครับ มันจะแหลมคล้ายหางหนู อาการนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้น เพราะว่าขาดโพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัส คือฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมไม่เพียงพอครับ คือบางครั้งเราอาจจะใส่ปุ๋ย คือบางท่านเนี่ยใส่เฉพาะปุ๋ยทางดินเนี่ยสูตรเสมอสูตรเดียวนะครับ พอใส่เสมอสูตรเดียว ก็ใส่เยอะใส่บ่อยครั้งนี่แหละ ถั่วงามนะครับ ทางใบก็ฉีดฮอร์โมนตามปกติ แต่พอเวลามันติดฝัก มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทั้งสวนนะมันก็มีฝักสมบูรณ์บ้าง ไม่สมบูรณ์บ้างปะปนกันไปนะครับ มีหางหนูบ้าง แต่มันจะเป็นเยอะเป็นมากเป็นน้อยเราก็ไม่อยากจะให้เป็นนะครับ เพราะว่าเราปลูกมาเราก็อยากจะได้ทุนได้กำไรนะครับ ทีนี้พอมันเป็นแล้วเนี่ยเราจะต้องแก้ยังไง เราต้องแก้ด้วยการใส่ปุ๋ยที่มีตัวกลางกับตัวท้ายสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยทางดิน แต่ที่สำคัญที่สุดคือปุ๋ยทางดินครับ ปุ๋ยที่มีตัวกลางกับตัวท้ายสูง อย่างเช่น สูตร 13 13 21 หรือ 8 24 24 นะครับ 8 24 24 ตัวกลางสูงฟอสฟอรัส ตัวท้ายสูงโพแทสเซียม ใส่สูตรนี้ครับทางดิน ส่วนฝักที่มันเป็นแล้วเนี่ยและพร้อมที่จะเก็บไอ้ตัวนี้เก็บออกมาเลยครับ มันแก้ไม่ได้แล้ว มันจะไปแก้ได้ต่อเมื่อรุ่นใหม่ที่มันจะออกมานะครับ รุ่นใหม่ออกมา มันจะไม่เป็น เพราะเขาจะได้รับจำพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไปหล่อเลี้ยงของเขา และอาการนี้จะไม่เกิดนะครับ ส่วนทางใบก็ให้ฉีดจำพวกแคลเซียมกับโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนปัจจุบันเขาก็จะมีจำหน่ายขายอยู่ในขวดเดียวกันนะครับ ทั้งแคลเซียมทั้งโบรอน เราไม่ต้องไปซื้อแยกให้มันยุ่งยากนะครับ หรือจะเสริมปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่มีตัวกลางสูงตัวท้ายสูงก็ได้นะครับ ทางใบเนี่ยให้เสริมแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าถั่วของพี่น้องเนี่ยมันมีอาการหรือถ้าพี่น้องเห็นว่าไอ้ตรงก้นมันแหลมๆเนี่ยนะครับ มันคืออาการที่เขาเรียกกันว่าหางหนูครับ มันจะคล้ายๆหางหนู ทั้งๆที่ถั่วเราก็งามนะครับ แต่มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นครับ เขาเรียกว่าสารอาหารไม่เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม พี่น้องก็ไปเสริมตามนี้นะครับ ต้องเน้นนะครับ เน้นปุ๋ยทางดิน ที่มีสูตรตัวกลางสูงตัวท้ายสูงนะครับ จะเป็น 8 24 24 ก็ได้นะครับ ยี่ห้ออะไรตราอะไรก็ได้ หรือจะเป็น 13 13 21 ก็ได้นะครับ ตัวท้ายสูง เพราะช่วงที่เขาติดฝักเนี่ย เขาจะต้องการฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ มาบำรุงฝัก ให้อวบให้ใหญ่นะครับ ยาวสีสวย เนื้อแน่นไม่ฝ่อง่าย ขายก็จะได้ราคาได้น้ำหนักนะครับ มีพี่น้องถามผมมาว่าบ่าวต้นขอถามหน่อยสิ ปลูกถั่วฝักยาวเนี่ย1 ไร่ เก็บได้กี่โล มากที่สุดขอถามหน่อย มือใหม่นะครับคนอื่นผมไม่รู้นะครับว่าเขาได้เท่าไหร่ แต่ผมเคยปลูกเคยเก็บได้มากที่สุดเนี่ย1 ไร่นะครับ อยู่ที่300 ถึง 400 โลครับ ดูแลเต็มที่รักษาเต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ประมาณ100 กว่า 150 170 โล 200 กว่าโลนะครับ ต่อ1 ไร่นะครับ แล้วมีอีกคำถามหนึ่งที่ถามบ่าวต้นมานะครับถั่วแต่ละรุ่นเก็บได้กี่เดือน เก็บได้กี่วันครับบ่าวต้น แต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับการบำรุงของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกปุ๋ยฮอร์โมน โดยเฉพาะเพลี้ยแมลงเนี่ยว่าเราดูแลเขาได้ดีแค่ไหนนะครับ ของผมนะครับ ดูแลอย่างดีเต็มที่ไม่เกิน60 วันครับ2 เดือนนะครับ2 เดือนเต็มๆเนี่ยถือว่ายาวที่สุดแล้วนะครับ ฝักสวยฝักงามน้ำหนักได้ ส่วนมีหลายท่านบอกว่า3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน ก็สุดแท้แต่การดูแลนะครับ แต่มันก็จะเป็นช่วงปลายๆแล้วครับ ถ้า3 เดือนขึ้นไปนะครับ ฝักก็จะเริ่มมีเล็กมีใหญ่มีน้อยบ้างนะครับ ต้องคัดเยอะแหละทีนี้นะครับ แต่ระหว่าง1 ถึง 2 เดือนเนี่ยนะครับ บางท่านก็อาจจะเดือนกว่าๆเดือนครึ่ง ถึง2 เดือนไม่เกินนี้ ช่วงนี้ดูแลเต็มที่ฝักงามนะครับ น้ำหนักได้ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ หลังจาก2 เดือนผ่านไป ก็เริ่มจะไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามนี้นะครับ ผมก็ตอบได้ประมาณนี้ มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะครับ และอายุของถั่วจริงๆ นับจากวันที่เราเก็บเนี่ยนะครับ 2 เดือนเต็มที่ครับ ประมาณนี้นะครับ เอาตามที่ผมทำมาปลูกมาเก็บมานะครับ ส่วนท่านอื่นจะได้กี่เดือน มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของท่านนะครับ อันนี้เรื่องการดูแลรักษาเรื่องการเก็บถั่วฝักยาว โรคของถั่วฝักยาวมันก็เยอะครับพี่น้องนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ไม่แพ้พริกไม่แพ้มะเขือนะครับ จำพวกหนอนชอนใบนี้ก็มานะครับ มีพี่น้องอีกท่านหนึ่งคอมเมนต์ถามมาว่าหนอนชอนใบเนี่ย ฉีดยาช่วงไหนครับบ่าวต้นมันถึงจะเอาอยู่ ถ้าฉีดหนอนนะครับ ฉีดหนอนเนี่ย ให้ฉีดช่วงเช้าครับ ช่วงเช้า เอาเช้าตรู่เลยนะ เอาช่วงที่น้ำหมอกน้ำค้างเนี่ย มันยังไม่แห้งนะครับ ให้เราฉีดช่วงนี้ เพราะช่วงนี้เนี่ยจำพวกแม่บินของหนอนเนี่ย มันยังไม่ไป มันยังบินไปไหนไม่ได้ เพราะปีกมันยังเปียกนะครับ ถ้าเราฉีดช่วงนี้ เรียบร้อยทั้งตัวแม่ทั้งตัวหนอนนะครับ คือช่วงเช้านะครับ ตอนที่ใบถั่วฝักยาวนะมันยังมีน้ำค้างเกาะอยู่ จะได้ผลมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ย ถ้ามีเวลาจริงๆนะครับ แนะนำเป็นตอนเย็นครับ จะได้ผลมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาตอนเย็นก็ช่วงเช้านี่ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้บ่าวต้นเปลี่ยนชื่อเป็นบ่าวต้นเกษตรชาวบ้านนะครับ วันนี้ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ